สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือว่า สถานีกลางบางซื่อชื่อเดิมนะครับ จะพาทุกท่านมาชมความงามของสถานีรถไฟ แห่งใหม่นะครับ ซึ่งย้ายมาจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับ ครับนี่ก็คือบริเวณ ด้านหลังนะครับ เป็นด้านหลังสวนจตุจักรนะครับ ที่มองเห็น นั่นก็คือทางด่วนนะครับ แล้วก็ถัดจากทางด่วนเป็นสวนจตุจักรนะครับ ในนี้ก็คือสถานีกลางกรุงเทพนะครับ เป็นด้านนอกนะครับ
สามารถรอรับได้ที่ชั้น G ประตู 10ขอบคุณค่ะ From หนองคาย
รถไฟ ที่จะมาเข้าสถานีกลางกรุงเทพนะครับ ก็จะขึ้นทางยกระดับมานะครับ ออกจากรังสิตมาเลยนะครับนี่นะครับที่มองเห็นนะครับ ครับนั่นก็คือตาราง ขบวนรถนะครับ ก็ที่จำหน่ายตั๋วรถไฟทางไกลนะครับ เข้ามาข้างในใหญ่มากนะครับ เพราะว่าขบวนรถไฟทางไกลนะครับ ย้ายมาอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับ ทุกขบวนนะครับสายเหนือสายอีสานสายใต้นะครับ กว้างใหญ่มากนะครับ สถานีกลาง กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ สำหรับท่านที่ซื้อตั๋วนะครับ ที่จะเดินทางก็ต้องนั่งรอนะครับ ไม่ให้ขึ้นไปรอข้างบนนะครับ ต้องรอเจ้าหน้าที่ประกาศนะครับ ถึงจะขึ้นไป ที่รถไฟได้นะครับ สะดวกนะครับมีทั้งลิฟต์นะครับ แล้วก็มีบันไดเลื่อนนะครับ นี่คือทางขึ้นไปชานชาลานะครับ 11 12 นะครับ พาเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นทางออกนะครับ แล้วก็เป็นทางไปรถไฟชานเมืองนะครับ แล้วก็ป้ายบอกห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ ห้องน้ำก็สะดวกสบายนะครับ กว้างใหญ่มากนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ชื่อใหม่นะครับ ดูบรรยากาศ รอบๆไปนะครับ กว้างใหญ่มากนะครับ สถานที่ขึ้นรถจะอยู่ข้างบนนะครับ รถไฟนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือว่าสถานีกลางบางซื่อเดิมนะครับ สำหรับการเดินทางมานะครับ ถ้ามาจากพระประแดงนะครับ ก็รถเมล์นะครับ รถเมล์นะครับ138นะครับ ขึ้นทางด่วนมานะครับ ก็ได้นะครับ มาลงที่ สถานีกลางบางซื่อมาลงที่สถานีกลางกรุงเทพเลยนะครับ ครับนั่นคือทางที่จะไปขึ้นรถไฟใต้ดินนะครับ รถไฟสายสีน้ำเงินนะครับ MRT นะครับ นี่คือบริเวณด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ใหญ่มากนะครับ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ครับส่วนฝั่งนี้ก็คือสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับ สถานีเก่านะครับ ครับอีกมุมหนึ่งนะครับของสถานีกลาง
ผู้โดยสารโปรด
กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ
เนื่องจากขณะนี้มีผู้โดยสารใช้บริการ
รถไฟจะอยู่ข้างบนนะครับที่มองเห็นนะครับ
เพื่อความปลอดภัยโปรดระวังทรัพย์สินและของมีค่าของท่าน ขอบคุณครับ
ครับนี่ก็คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ถือว่า ใหญ่นะครับ แล้วก็กว้างขวางมากนะครับสะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้ๆกันกับสถานีชุมทางบางซื่อนะครับ อยู่ด้านหลังสวนจตุจักรนะครับ การเดินทางก็มาได้ทั้ง รถไฟใต้ดินนะครับ หรือรถขสมกนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ และติดตามอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ